ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอเทวนิยม ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเป็นเจ้าหรือพระผู้สร้าง และเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ ว่าทุกคนสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ ด้วยความเพียร ของตนนะ เดี๋ยวว่าตัวเองทำตนเองฝึกฝนตนเองเรียนรู้ด้วยตนเอง นะไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ด้วยความเพียรของตนของตนกล่าวคือ ศาสนาพุทธ สอนให้มนุษย์บันดาล ชีวิตของตนเองนะอันนี้ก็ดีพูดอันนี้มนุษย์บันดาลชีวิตของตนเอง ด้วยผล แห่งการกระทำนะด้วยผลแห่งการกระทำหรือใช้ศัพท์ก็ว่ากรรม ด้วยผลแห่งกรรมไม่ใช่กอดนะ โดยการบันดาลชีวิตตนเองด้วยกรรมเนี่ยนะด้วยตนเองด้วยการกระทำของตน ตามกฎแห่งกรรม มิได้มาจากการอ้อนวอนขอจากพระเป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกตัว อันนี้จริง นะศาสนาพุทธไม่ได้ไปต้อง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆมามีอำนาจที่จะบันดลบันดาลให้แก่เรา ทั้งนั้นแหละไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แม้แต่พระเจ้า แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่าสูงสุดของแต่ละศาสนาเทวนิยมก็มีกัน พระเจ้าแล้วเขาก็ต่างคนก็ต่างแย่งพระเจ้ากัน ว่าพระเจ้าของฉันนี่จริงที่สุดคนองค์เดียว ของคนอื่นไม่ใช่หรอกของคนอื่นไม่ใช่พระเจ้า ก็แย่งกันไป นะซึ่งก็สมมติกัน ยึดถือกันไป นะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาพระเจ้ามาเป็นจิตวิญญาณของตนเอง แล้วก็ทำจิตวิญญาณของตนเองอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ สุดท้าย ทำจิตวิญญาณตนเองสลาย ด้วยตัวเอง สลายจิตวิญญาณตัวเองเป็นดินน้ำไฟลมไปเรียกว่าปรินิพพาน เป็นปริโยสารไปได้เลย อธิบายมาหมดแล้วและหลักฐานของพระเจ้าอ้างอิงอยู่ในมูลสูตรเนี่ย ปรินิพพานเป็นปริโยสาร เพราะว่าพระเจ้าก็คือจิตวิญญาณในตัวเราเนี่ยเราก็คือตัวจิตวิญญาณเราก็คือตัวพระเจ้าเพราะงั้นเป็นผู้เป็นพระอรหันต์ได้นั่นแหละจะรู้จิตวิญญาณว่าเราเองเราเป็นพระเจ้าของเจ้าของวิญญาณของเราได้จริงๆเราเองทำลายเองได้เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย พระพระพระอรหันต์ก็คือเป็นเจ้าของกอดเป็นเจ้าของพระเจ้า สลายจิตวิญญาณไม่ต้องไปตายแล้วต้องไปอยู่กับพระเจ้าไง